สวยเหมือนไม่มีอยู่จริง โยชิรินรดาลุคเอลสาวนี่นางฟ้านางสวรรค์ชัดๆ ไกลถึงวันฮาโลวีนเข้าไปทุกทีแล้ว และในปีนี้เราจะเห็นว่าเหล่าคนบันเทิงดูเหมือนจะตื่นเต้นกับเทศกาลนี้กันสุดๆ เพราะเห็นบางคนลุกขึ้นมาแต่งตัวทำคอนเทนต์กันตั้งแต่กลางเดือนกันเลย อย่างล่าสุดนักแสดงสาว โยชิรินรดาเธอได้แปลงโฉมเป็นเอลสาวคนสวยแต่งหน้าทำผมแบบจัดเต็มพร้อมทั้งเข้าไปถ่ายรูปถึงในป่า เอาเพื่อความสมจริง ซึ่งโยชิได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมเรียกยอดกดไลค์ได้สูงถึงเกือบ 300,000 เลยทีเดียว หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ แล้วคนอื่นจะทำยังไงต่อ 56,555 จบชนะหมดกินรอบวง เหนือคนเหนือมนุษย์ต่างดาว OMG เป็นธิดาจากไหนคะเนี่ย โหไหสวยมากกบกอ นางฟ้าอีกแล้ว